เอิงเงยชาเอิงเงยวันนี้มาฟังกันเถิดผมจะเปิดตำนานจะมาเล่านิทานเต่ากับกระต่ายมีกระต่ายกับเต่าเขามาพนันระหว่างแกกับฉันใครจะวิ่งไวเขาจึงให้เจ้าเสือที่อยู่ในป่าให้ช่วยออกมาเป็นเส้นชัยเอ้าเจ้าเสือออกมาเร็ว
ผมครับผมเป็นเส้นชัยครับ
เอ็งเป็นเส้นชัยใช่ไหมเอ็งมายืนตรงนี้เลยเดี๋ยวเขาจะมากัน ระหว่างวิ่งแข่งแซงออกหน้ากระต่ายวิ่งเลยมาในป่าใหญ่แล้วเจ้ากระต่ายเอ่ยขึ้นว่า
ตัวฉันวิ่งมาไกลแสนไกล ป่านี้เจ้าเต่ามันยังไม่มา เดี๋ยวจะนอนคอยท่าเสียก็ได้ เฮ้ย
เฮ้ย
แกคือตัวอะไรเนี่ย
ข้าก็คนเล่านิทานไง
เอ้า แกคือตัวเล่านิทานเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วแกเห็นเจ้าเต่าเดินมาทางนี้หรือยัง
ยังไม่เห็นเลย
เอางี้ แกคือตัวต้นทางนะ ฉันจะนอนใครจะเต่าบางเนี่ยปลุกฉันด้วยนะ
เอาหางแช่น้ำไม่ได้เลย
เฮ้ย ไม่ใช่หมา
เอ็งก็มีหางไม่ใช่เหรอ
เออ จริงด้วย
เจ้ากระต่ายลืมตัวนอนหลับตาหารู้มิว่าเจ้าเต่ามาใกล้ แล้วเจ้าเต่าเอ่ยขึ้นว่า
ตัวของข้าจะรีบไป มานี่มานี่เตอพ่อเต่าจ๋ารีบเดินมาฉันนี่เส้นชัย
ฝ่ายกระต่ายตื่นลืมตา แล้วรีบมองหาเจ้าเต่าไปไหน จึงรีบวิ่งมาอย่างเร็วรีเอ๊ะแกมาอยู่นี่ได้ยังไง
ก็จะมัวนอนหลับอยู่ในป่าเต่าก็เลยวิ่งมาถึงเส้นชัย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเราเกิดมามันเลือกเกิดไม่ได้จะสูงจะต่ำจะดำจะขาวจะสูงจะต่ำจะดำจะขาวจะสั้นจะยาวจะว่ากันทำไม
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
จะสูงจะต่ำกับจะดำจะขาวนะ
เออ
เราเข้าใจแต่จะสั้นจะยาวเราไม่เข้าใจ
ก็นิ้วไงมันมีทั้งสั้นทั้งยาวเนี่ยเห็นไหม
อ๋ อ
จะสูงจะต่ำจะดำจะขาวจะสูงจะต่ำจะดำจะขาวจะสั้นจะยาวจะว่ากันทำไม จะทำอะไรอย่าได้ประมาทถ้าเกิดพังผ่านมันจะเสียหายขอจบนิทาน กันเสียทีเรามาแค่นี้คงจะถูกใจขอบคุณกรรมการกันสักนิดขอบคุณกรรมการกันสักนิดถ้าผมพลาดผิดโปรดอภัย
เฮ
เฮ
ชา
ชาเฮ
เฮชา
ชา ชาชา
ชา ชาชา
ชา น้อยแม่
น้อยแม่
เอ๋ย
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับ นี่คือทีมวรรณวุฒิครับ โอ้ สี่ต่อสี่เลยในวันนี้นะครับสี่ต่อสี่เลย